อยากจะให้เด็กๆรู้หนังสืออยากให้เขาเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากจะไปตรงไหนที่ลำบากบางที เออเราก็ ไปได้แล้วก็บางทีก็ล้มบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ใจเราเรามุ่งมั่นอ่ะเราบอกว่าเราต้องไปให้ถึงนะเราต้องไปถึงจุดหมายเขารอเราอยู่ ถึงแม้บางครั้งเราจะท้อ ก็อาจจะมีบ้างแต่เราไม่ถอยแล้วก็ สิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าก็คืออนาคตของเด็ก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อาชีพครูนี่ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ เพราะต้องฟูมฟักอนาคตของชาติให้เติบโตมาแบบสมบูรณ์ที่สุดนะครับ และยิ่งเป็นครูที่ปฏิบัติหน้าที่ตามป่าตามดอย ก็ยิ่งมีความยากเข็ญขึ้นไปอีกนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแม่พิมพ์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้จักความย่อท้อนะครับ เธอคือจำนงศิริประยงค์นะครับ เรื่องราวของเธอจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ
มีตั้ง โอ้ยมากมายนักเรียนลองไปดูนะที่วัดของเราก็มีนี่แหละเขาคัดมาจากตรงนั้นนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างถ้านักเรียนสนใจนักเรียนก็ไปดูในเล่มอื่นๆได้
ครูครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณปานค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ลูกมันก็ทำอะไรอยู่กันอยู่คะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหตั้งใจกันจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็พอดีอุณหภูมิมันก็เย็นนะคะแปดเก้าองศาบนดอยบางทีถึงหกองศาได้เด็กๆก็หนาวก็เลยมารับความอุ่นของแสงแดดหน่อยอะค่ะ <laughs> ก็มีหลากหลายค่ะนี่คือชั้นป
แล้วนี่กำลังเรียนวิชาอะไรกันครับเนี่ย
หนึ่ง ถึงป สาม คุณครูก็จะมอบวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยสังคมจะ เวียนเวียนกันค่ะคุณครูก็จะไปดูทางโน้นทีชั้นโน้นทีถ้าอย่างป
แล้ว
สาม นี่เขาสามารถเรียนรู้ได้เองบ้างเราก็ปล่อยแล้วก็ไปเน้นๆทางน้องๆป หนึ่ง ที่อ่านยังไม่เก่งอย่างเงี้ยค่ะปสอง
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกวันค่ะ
แล้วครับ ครูครับน่าสนใจมากอยากคุยกับครูมากเลยครับเดี๋ยว
<laughs> ค่ะได้
ยังไงผมปล่อยให้คุณครูสอน น้องๆเด็กๆไปก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากดูอะไรก็ถามได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับผม ครูจำนงเป็นครูมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อถ้ารวมกับตอนสมัยเป็นครูอาสาสมัครการศึกษาโรงเรียน ก็สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วคุณครูเข้ามาอยู่ในเส้นทางของอาชีพครูได้ยังไงครับ
อ๋อถ้าจะย้อนไปก็สมัยตอนเด็กๆตอนนั้น จำความได้สักปหนึ่งนะคะก็เดินตามคุณพ่อค่ะเข้าไปในป่าคุณพ่อเป็นครูสอนอยู่ ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทีนี้การการเดินทางจะไม่มีรถนะคะสมัยนั้นต้องเดินแบบเก้ากิโลนี่เราต้องเดินตามพ่อให้ได้อะไปให้ถึง บางที เจอกับอะไรระหว่างทางมากมายเหมือนกับว่าชีวิตมันเห็นพ่อค่ะ
ครับ
เห็นคุณพ่อเนี่ย ทำเพื่อเด็กๆในในที่อยู่ในป่าในเขาขาดโอกาสแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาพึ่งหมดเลยคุณครูก็เหมือนจะซึมซับมา พอจบปั๊บก็ใจมันก็เอ๊ะเรา ไปที่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ แล้วเราก็เข้าไปเรียนสายครูนี่เลยบอกว่าเออเราจะเรียนให้สำเร็จแล้วเหมือนกับความผูกพันระหว่างป่ากับเรามันเหมือนมันจะเรียกร้องให้เราบอกว่าเออเข้าไปเถอะไปทำอะไรในที่สุดจบมา ช้าไปค่ะพอมีภาระเยอะ ก็เลยปกสสูงตอนนั้นเขาไม่รับแล้ว
ครับ
หมดเขาจะรับแต่ปริญญาจะทำอย่างไรก็เลย ก็ขอเรียนต่อ ต่อเป็นจบปริญญาในที่สุด เอ๊ะเราทำไงดีระหว่างที่เราเรียนต่อพักนี่ก็ คิดถึงมีมีการประกาศรับสมัครของครูอาสา ตอนที่เป็นครูอาสาใหม่ๆประมาณปีสอง เจ็ดสองแปดนะคะ ก็เขาจะให้เราไป ในหมู่บ้านตามป่าเขาที่ห่างไกลในโรงเรียนที่ โรงเรียนของสพฐไปไม่ถึงนะคะ เขาก็จะให้เราเข้าไปสอน ผู้ไม่รู้หนังสือนะคะก็จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คุณครูก็จะต้อง เดินบางบางพื้นที่มันมีความกันดารเราก็ต้อง เดินนะคะใช้เป้แบกสัมภาระของเราไปแล้วก็ บางทีก็ต้องลงน้ำ เดี๋ยวก็เจอทางบกอย่างเงี้ยค่ะก็สลับกันไป ถ้าบางบางที่ที่ดีหน่อยก็อาจจะพอจะเอามอเตอร์ไซค์เลาะไปอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นครูเข้าไปใหม่ๆเขาก็ไม่มีที่นอนที่ดีๆก็ชาวบ้านเขาก็นอนกระท่อมกัน เขาก็ ให้เรานอนบนคอกวัว คอกวัวนะ <laughs> มันก็ มีตัวริ้นตัวริ้นมันก็เยอะอยู่ก็ขึ้นมากัดอะไรก็ตอนแรกก็นอนก็โอ้โหก็ ไม่ค่อยหลับเหมือนกันแต่พอเราปรับไปได้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับว่าเออนะ ความสุขของเราที่ทำอ่ะมันมันทำให้ชนะอุปสรรคเหล่านั้นเมื่อปีสามสิบนะคะก็มีลูกสาวคนหนึ่ง มีลูกสาวตอนนั้นก็ ไม่ทราบจะทำยังไงพอหลังจากคลอดเสร็จก็พาลูกขึ้นไปด้วย เป็นจิตวิญญาณที่เหมือนกับว่าเรารักเรารักที่จะสอนแล้วก็ผลสะท้อนกลับมาเราได้รับความสุขเกินที่ที่เราจะท้อค่ะ เหมือนกับว่า มันเป็นความสุขใจที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบได้เลย เป็นความภูมิใจ
แล้วและความสุขใจนี่มันเกิดตั้งแต่อยากเป็นครูอาสาเลยเริ่มเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะ
ค่ะอยากค่ะเป็นอยากอาสาเลยค่ะตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเรื่องความมั่นคงที่จะเป็นข้าราชการอะไรไม่ได้คิดค่ะ
นั่นนะฮะ นั่นฮะ
ในที่สุดเขาจบปริญญาเขาประกาศสอบก็เลยเข้าไปจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราเหมือนกับว่าเป็นรางวัลแห่งความดีที่เราได้ทำหรือเปล่า เราได้สิ่งที่ปรารถนาตอนนั้น ใฝ่ฝันอยู่ช่วงหนึ่ง ว่า อยากจะเป็น ครูนะคะที่ว่าให้พ่อได้เห็นว่าเราได้
อืม อยากเจริญรอยตามอย่างอ๋อ
เดินรอยตาม ท่านอยู่แล้วท่านก็ได้เห็นตอนที่ก่อนจะเสียชีวิตก็ขาดสอบบรรจุเป็นข้าราชการได้ครั้งแรกก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านหมากพริกสปอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนพอพ้นทดลองก็ได้ขอ ย้ายด้วยสุขภาพอะค่ะไม่ไม่อำนวยให้เป็นโรคความดันโลหิตสูง
ครับ
สำนักงานก็ได้กรุณาให้ย้ายไปที่โรงเรียนบ้าน ดอยผีลูนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านรีสอร์ทก็มีความรู้สึกว่าเออเราอยากจะ เหมือนกับอยากหาประสบการณ์หรืออยากจะเปลี่ยน ก็เลยขอยื่นมาที่จังหวัดลำปางในปีสี่ห้า
แล้วหลังจากที่ครูย้ายมาที่โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยงแล้วเป็นไงบ้างครับ
เมื่อเข้ามาใหม่ๆในโรงเรียนบ้านป่าเมี่ยงอย่างสภาพที่เห็นเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
คุณครูมาใหม่ๆสนามตรงนี้เป็น น้ำเซาะมันเอียงแล้วก็ ดินแดงเราเดินทางไหนก็ดินติดเท้าหมดเลยแล้วก็อาคารตรงนี้ทรุด สภาพชุมชนตอนนั้นก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามามันยังไม่มีคอนกรีตก็ เป็นดินแดงคุณครูขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ประมาณสัก สองสาม เมตรมันก็ล้ม สองสาม เมตรก็ล้มเพราะมันลื่นมากๆค่ะ จากเด็กที่เขาอ่านไม่ได้จากวันแรกเขาไม่รู้อะไรเลย พอเราไปฟังเขาอ่านหนังสือเขาอ่านหนังสือเจ้าเจ้าแล้วก็เสียงนั้นเหมือนกับมันเป็นเสียงที่เราภาคภูมิใจว่าโอ้จากเด็กที่ไม่รู้อะไรเลยนะ แล้วเขาอ่ะ สามารถที่ว่าอืมนี่นี่เราทำให้เขานะเราเปิดหูเปิดตาให้เขา มันเป็นความสุขที่ว่าคุณครูไม่ไม่ท้อเลย
จำนงค์ ศิริประยงค์ ครูชำนาญการ ผู้เริ่มต้นจากการเป็นครูอาสาที่เดินทางข้ามป่าเขา ข้ามผ่านความยากลำบากด้วยใจมุ่งมั่น เพื่อไปสอนเด็กๆบนดอยอันห่างไกล จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยง จังหวัดลำปาง คือโรงเรียนบนดอยแห่งสุดท้ายก่อนเกษียณ ที่เธอเข้ามามีส่วนช่วยพัฒนาให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้น สร้างความสุขให้กับเด็กๆ และผู้คนในชุมชน
ครูครับตอนนี้โรงเรียนบ้านป่าเมี่ยงเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้แหละคะในโรงเรียนของเรามีบุคลากรอยู่ สามท่านนะคะสอนมีชั้นตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หกค่ะนักเรียนมีสามสิบสามคนนะคะ ก็มีพอดีได้ลูกศิษย์ที่เขาจบไปแล้วมาช่วยในชั้นอนุบาล
และเด็กนักเรียนรักการเรียนการสอนของเราไหมฮะ
อ๋อเด็กมีความสุขมากค่ะเด็กๆเขาจะชอบเรียนโดยเฉพาะเขาได้เรียนกับ ทีวีที่เราเรียกว่าครูตู้เนี่ยนะคะ ที่ เขาจะเป็นการสอนที่ว่าช่วยคุณครูที่ โรงเรียนที่ขาดแคลนกำลังของครูเนี่ยค่ะ
ครูจำนงเป็นคนดีครับ ชอบช่วยเหลือสังคมและมีความทุ่มเทครับครูจำนงมีความทุ่มเทในการสอนให้นักเรียนที่จะ ได้ออกจบจากสถานที่ศึกษานี้ไปครับ เพื่อให้นักเรียนได้บรรลุความสำเร็จและเป็น คนดีในของสังคมต่อไปครับ
นอกจากการเป็นครูแล้วเนี่ย ทราบว่าคุณครูเองเนี่ยเป็นนักอนุรักษ์ด้วย มันมีความเป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อค่ะในตรงนี้คือตอนที่คุณครูเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยมาเห็นว่า ถนนหนทางตอนนั้นก็ยังไม่สะดวกนะคะก็เห็นสภาพของป่าที่ อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นป่าดิบชื้นก็คิดว่าเอ๊ะต้น ดอกเสี้ยวที่เราเรียกว่าชงโคเนี่ยนะคะชงโคป่าเนี่ย
ครับ
เป็นต้นไม้ประจำถิ่นที่นี่สวยงามมากในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะบานค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ที่นี่คุณครูคิดว่าเราน่าจะมีการเสริมหรือว่าปลูกเพิ่มนะคะ
อืม
ทั้งต้นพญาเสือโคร่งด้วยเป็นคู่กันให้เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเราด้วยแล้วในที่สุดก็ชักชวน เด็กๆนะคะเอาพาเด็กๆไปปลูกแล้วก็พาเด็กๆมาเพาะต้นกล้านะคะแล้วก็ในที่สุดก็ขยายไปถึงผู้ปกครองเราจะมีกิจกรรมว่าเด็กปลูกต้นไม้ร่วมกับผู้ปกครองแล้วก็ดูแลค่ะแล้วก็มีการดูแลตลอดจนกระทั่งต้นไม้โตปัจจุบันก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวค่ะ
อ๋อ
นักเรียนก็ได้เห็นแล้วว่าสิ่งแวดล้อมเมื่อกี้ตอบครูไปแล้วว่ามีอยู่สองประเภทนะสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตาม ธรรมชาติที่เราเห็นนี่แหละมีอะไรนะ ตามธรรมชาติมีแล้วมะ ลำธาร อะไรอีกต้นไม้อ้าวอันนี้คือนกพวกสัตว์ต่างๆแล้วก็สิ่งแวดล้อม โครงการนี้คุณครูเป็นผู้ริเริ่มปรึกษากับท่านผอ.ไพทันนะคะตอนนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งอยู่ตรงนี้ก็เลยคิดว่าเออเงินที่เรามีเนี่ย เราทำผ้าป่าอยู่กองนึงก็ได้มาประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วก็ ซื้อที่จากคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะซึ่งเขาเข้าใจว่า ให้เด็กฝึกประสบการณ์อะไรต่างๆการเกษตรอะไรต่างๆก็ขายให้เราพอเราสร้างตรงนี้ปั๊บเด็กก็ได้มาฝึกค่ะทั้ง วิชาที่แปดสาระศิลปะอะไรต่างๆเขาก็จะได้นำมาใช้ว่าการจัดโต๊ะอาหารโต๊ะที่นั่งเนี่ยจะทำยังไงให้สวยงามเด็กก็จะได้เอาวิชานี้มาใช้หรือบางทีเขาจะคิดเงินแขกมาพักคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราจะบำรุงโรงเรียนแล้วเป็นกี่คนเขาก็จะใช้วิชาคณิตทุกวิชาจะเอามาบูรณาการหรือมาใช้ในปฏิบัติจริงทั้งในชุมชนเองทั้งผู้ปกครองเองก็ได้อานิสงส์จากตรงนี้เขาก็นำสินค้าโดยเฉพาะหมอนใบชาอะไรก็ได้เอามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็มาบริจาคสิ่งของแล้วก็เด็กๆก็ได้รับ สิ่งเหล่านี้นะคะแล้วคุณครูคาดหวังในอนาคตว่าเขาจะติดตัวเข้าไปแล้วเขาจะนำ แนวที่คุณครูได้ ฝึกเขาสอนเขาเนี่ยค่ะไปใช้ เพื่อประกอบอาชีพหรืออะไรต่างๆในอนาคตต่อไปอะค่ะ
ปลาเมี่ยงตรงนี้มันก็มีมานานแล้วเขายังไม่รู้จักแต่ทีนี้พอครูเข้ามาเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาคือเด็กก็ได้เรียนรู้จากสิ่งภายนอกเยอะแยะมากมายค่ะชาวบ้านก็มีรายได้จากนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ก่อนไม่มี หมอนใบชาอะไรไม่มีทีนี้แกครูก็มาเรื่อยๆว่าจะมีอะไรดีขึ้นมามีนักท่องเที่ยวมาความรู้สึกคือภูมิใจภูมิใจแทนแกอะค่ะเราเป็นคนนอกคือถ้าลูกเราได้เรียนตรงนี้เป็นครูที่มีครูที่ดีแล้วก็ภูมิใจอะค่ะ
อาชีพครู ถึงแม้จะจะดูแบบหนักนะคะหรือว่า อย่างไรแต่ว่า พอเราทำ สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความภาคภูมิใจความสุข เหมือนกับเราเป็นผู้ให้ <coughs> ครูเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่สุดก็ใน อนาคตคุณครูก็ไม่หวังอะไรมากไปกว่าให้เขาเป็นคนดี มีความกตัญญูและก็ ที่สำคัญเสียสละแล้วก็ กลับมาพัฒนา ประเทศหรือว่าท้องถิ่นของตัวเอง นะคะใช้ความรู้ความสามารถที่เขา ได้เรียนมาค่ะ ตอนนี้ก็ภูมิใจค่ะ
คุณผู้ชมครับจากเรื่องราวของจำนงศิริประยงค์แม่พิมพ์ของโรงเรียนบ้านป่าเมี่ยง ทำให้เราเห็นแล้วว่าหัวใจของความเป็นครูนั้น ไม่ใช่เพียงแต่ให้การศึกษากับเด็กๆเท่านั้นนะครับยังช่วยเหลือและพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในชุมชนอีกด้วยและเธอก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับในช่วงหน้าพบกับคนไทยใจดีครับ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีของเราในวันนี้คือคุณกรุณามันตะพงศ์หรือครูโจ้ของศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนชุมชนหลังสามร้อยห้องนะคะซึ่งได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลและให้การศึกษาแก่เด็กๆที่ศูนย์แห่งนี้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ
คือจุดเริ่มต้นของการมาทำเป็นครูอาสาที่ศูนย์พัฒนาเด็กแห่งนี้นะคะก็คือมองเห็นถึงว่า มันเป็นแหล่งเสื่อมโทรมเป็นสลัมเป็นชุมชนแออัดเด็กในชุมชนหรือเด็กในสลัมเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องไม่มีความรู้ การนำพาไปในสิ่งที่ไม่ดีก็จะมีเยอะก็อยากจะปลูกฝังน้องที่เล็กๆที่เริ่มโตขึ้นมาที่เปรียบเสมือนผ้าขาวอะค่ะให้มีภูมิต้านทานถ้าเด็กมาเรียนหนังสือซะมาอยู่ในความดูแลของคุณครูที่โรงเรียนในชุมชนเนี่ย ก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาจิตใจเด็กอาจจะพูดกับพ่อแม่นะเออหนูมาเรียนหนังสือนะได้อะไรตั้งหลายอย่างและอีกอย่างหนึ่งก็มีเด็กที่มาเรียนร่วมอ่ะคือพิการทางสมองเป็นออทิสติกเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นเขาอ่ะการที่เราไปทำบุญกับคนอื่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำบุญกับคนเด็กใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยที่ครอบครัวเขาขัดสนเราก็ซื้อนมให้เขาบ้างแล้วมันมีการพัฒนาคือว่าเขาเติบโตขึ้นอ่ะเขาแข็งแรงขึ้นอ่ะจากขาที่ก็เดินแบบว่าขาไม่ดีขาไม่แข็งแรงอ่ะพอนมมาส่งครูโจ้ก็เออจะสั่งนมไว้ให้เขาความคาดหวังของครูโจ้ก็คือ อยากให้เด็กโตขึ้นไปแล้วมีคุณภาพสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพชีวิตที่ดีไม่จำเป็นว่าคนอยู่สลัมแล้วจิตใจจะไม่ดีหรือการพูดจาหรืออะไรจะไม่ดีมันอยู่ที่การอบรมเลี้ยงดูค่ะ
การส่งเสริมให้เด็กได้รับการศึกษาได้รับการอบรมดูแลด้วยความใส่ใจเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมต่อไปในอนาคตนะคะคนไทยใจดีอยู่แล้ว
เป็นจิตวิญญาณที่เหมือนกับว่าเรารักที่จะสอนอยากจะให้เด็กๆรู้หนังสืออยากให้เขาเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากจะไปบางทีก็ล้มบ้างแต่ใจเราเรามุ่งมั่นอ่ะเราบอกว่าเราต้องไปให้ถึงนะเราต้องไปถึงจุดหมายเขารอเราอยู่